หลังนี้เข้าคู่ไหม โอ้ ตัวแรกผมพี่น้อง โอ้โห ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวงาม รอบหลังนี่มีอาการพี่น้อง มีอาการครับผม ได้ยินเสียงนะว่าหันนะ หลังนี้ปลาเข้าครับผมพี่น้อง หลังนี้ปลาเข้า ทางดีใช่ไหม นะ มีเศษปลาด้วย คายปลาออกครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวปลาออกกัน ครับผมพี่น้อง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องอย่างเป็นทางการครับผม ปลาเข้าพี่น้อง เมื่อกี้ขี่รถมากับพ้อไก่ป่าหลายหลายพี่น้อง ไก่ป่าเข้าคู่ไปพ้ออีกตัวหนึ่งตัวผู้ นี่ตัวแม่เข้าตั้งห้าหกตัวเนาะ ตัวผู้ตัวเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง หลังนี้เฮาสิได้ปลาตัวใหญ่บ่ เมื่อก่อนก็เข้าคู่นะครับผม หลังนี้เข้าคู่ไหม โอ้ ตัวแรกผมพี่น้อง โอ้ เบ้อเร่อเลยครับ ดูคายปลาออก โอ้โห ใหญ่อะพี่น้อง จุบจับจุบจับเลยครับปาก เนี่ย ใหญ่ๆ ครับผม โอเคครับผมพี่น้อง เดี๋ยวปลาออกกันครับ วันนี้ก็จัดปลาใหญ่เหมือนเดิมเลยพี่น้อง แต้มหนึ่ง งามๆ ครับผม เพิ่งเข้ามานี่ปลา ถ้าในห้อยฉ่ำห้อยอย่างเยอะเลย ไม่ไหม้ได้เหรอครับ อ้วนตุ๊บ โอ้โห ตันจือลือเลยพี่น้อง กระบอกเลย โอ้โห หัวเหลี่ยมปั๊บ โอเคครับผม ตัวใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวไปดูฝุ่นอีกสองหลังที่เขาว่าแล้ว เดี๋ยวตื้มกันบอกพี่น้อง ไม่ใช่ตัวเดียว <laughs> ตัวเดียวกับคุ้มแล้วครับ ตัวใหญ่ โอเคครับผม มาพี่น้อง หลังนี้กระโดดใส่เลยครับผม เข้าอีกแล้วนะครับ หลังต่อกันมาครับผม นี่แหละพี่น้องที่ผมให้เบิ่งไปคร่าวๆ ว่าหัน ดักจังซี่แหละที่พี่น้องเพิ่นถามมา โพะมา เลียนแบบธรรมชาติ โพะไว้ มันกระโดดใส่เลยว่าหัน ปึ๊ดขึ้นนี่ได้ละ ตัวน้อยตัวใหญ่ ใส่มือหวานครับนั่น รอบแบบนี้มีอาการครับผม นี่แหละครับ รอยกระโดดกระทุ้ง สิจักโตเท่านั้นแหละ น้ำมันลดช่วงนี้ครับผม โอ้โห ตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง โอ้ย ตัวงามเลยครับผม ได้ เอา แต้มสอง โอเคครับผม แต้มสองมาแล้ว น้อยกว่าตัวแรกว่าหั่น ตัวแรกใหญ่กว่าอยู่ แต่โลครับ บ่หลุดโลครับผม มื้อวานนี่บ่ได้จักโตเด้พี่น้อง ถ้าเบิ่ง มื้อนี้มาหมานเลย แต้มสองครับผม เราต้องบอกว่าเราดักแบบเลียนแบบธรรมชาติ ขอเบิ่งงาผมครับผม งาหลุดพี่น้อง งาเข้ามาเลิกอยู่ ให้มันเป็นฮูลักษณะนี้พี่น้อง แคบๆ จั่งออกมาได้ พ่อแม่พี่น้องเพิ่นถามเข้ามานะครับ ปลาเพิ่นเข้าแล้วเพิ่นออก ว่าเฮ็ดงาแบบใด งาหลุด เฮ็ดให้มันตีบๆ มันแคบๆ อ่ะ แต้มสอง ของบ่าวเบลก็ออก เคยออกคือกัน งาใดมันบ่ดีครับผม เราต้องเฮ็ดใหม่ แก้ไขครับผม แต้มสอง หมานนะพี่น้อง ครับ โอเคครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นหลังสุดท้ายกัน มีปลาเข้าบ่ หลังนี้เป็นจังใด หลังนี้มีอาการครับ มองเห็นเลย นี่ขุดเป็นร่องนี่ก็เข้าดีกันแบบนี้ มีรอยกระทุ้งในรอบ ฮอยปลาเข้า ตัว มันเห็นหลังดำๆ นี่ กี่ตัว หนักๆ ว่ะ หนึ่งตัวครับผม ตัวงามๆ หนึ่งตัวงามๆ ตัวงามๆ เลย ตัวไม่ใหญ่มาก มาโลพี่น้อง หลังครับ ที่ตรง พูดออกไป เอา ซ้ำ โอ้ย คือหน่อยลงแต่ปลา <laughs> อ๋อ ซ้ำตัวสองแล้วครับ หน่อยกันน้อยหนึ่ง <sighs> นี่พี่น้อง งาเขามาเลิกเติบอยู่เด้ ตีบเป็นอ่อนๆ ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวปลาออกกัน แต้มที่สามพี่น้อง โอ้โห ช่วงนี้ต้องบอกว่า อากาศร้อนมากๆ พี่น้อง แล้วน้ำก็ลดลงไวมากครับผม ปีที่ผ่านมาฝนบ่ดีพี่น้อง น้ำเลยหน่อย หน่อยมากอะ หน่อยกว่าทุกปีอะปีเนี่ย ทางอื่นเพิ่นก็ฝนตกมาแน่แล้วล่ะ แต่ทางบ้านบ่าวเบลมันตกมาหน่อยๆ เพราะดินหลายครับผม บางพากันได้อึ่งหลายๆ เห็นบ่ ทางบ่าวเบลบ่ทันได้ได้ครับผม ตกมาค่อยโพด ตัวนี้กำลังพอดีเลยพี่น้อง ปลากินสงกรานต์ครับผม อ้าว งามพี่น้อง ประมาณ 7-8 ขีดครับผม แต้มสาม สามแต้มเบิดแล้วพี่น้อง รอบบ่หลาย พอได้อยู่ได้กินครับผม เดี๋ยวไปชั่งปลาอยู่บ้านกันครับ มาพี่น้อง เช้านี้เราก็ได้มาสามตัว ฮอดบ้านละ ชั่งปลากัน อู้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  ตัวแรก ตัวแรกตกไปโล 5 ครับผม ตัวใหญ่มาก 1 กิโล 5 ขีด อ้าว อ้วนตุ๊บ สอง 9 ขีด หรือว่าสิฮอดโลพี่น้อง 9 ขีด ตัวผู้ นี่น่าจะฮอด น่าจะประมาณ 7 ขีดตัวนี้ เอา ใจเย็นพี่ ตัวนี้ 7 ขีดพี่น้อง แม่นอีหลีเลย สามตัว โอเคครับผม มันมานคือเก่าเช้านี้ของเฮา ช่อนมาสามตัวพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวขอต่อไปเฮ็ดภารกิจต่อกันพี่น้องบัดนี้